อีหมูมันกลัว แม่ไปซื้อกับข้าวแป๊บเดียวได้ลูกเหยเมื่อไหร่มีลูกน้อยก่อนทำไมร้องทำไมล่ะลูกพี่พี่ไม่ร้องสิลูก กลัวเสียงดังถอกนอกนะ โอเคโอเคแม่เก็บของใส่ตู้เย็นก็ได้ก่อนไปซื้อของมาสปาสเปซซื้อของกินไว้เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่เอาของใส่ตู้เย็นกันได้ไหมข้าวก็ไม่ได้กินอ่ะ ยาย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 ดูเลยโอเคโอเคไม่ต้องร้อง ร้องทำไมล่ะลูก Why you cry? ทำไมกันล่ะเนี่ย ไม่ไปไหนแล้วแม่ไปซื้อกับข้าวแป๊บเดียวเองลูกเอ้ย มันจะกลัวขนาดนั้นเลยเหรอลูกนะ แม่กลับมาแล้วแม่กลับมาแล้วไม่ต้องร้องแล้วลูกไม่ต้องร้องแล้วโอเคไหม ยาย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 ไม่ไปไหนแล้ว ยิ่งกว่ามีลูกน้อยอีกเนาะ มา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 หาแม่เหรอมาหาแม่เหรอ โอเคมามาเอา say hi ก่อนเอา say hi ก่อน สมศรีลงไปซื้อกับข้าวกั้มเดียวในหมูให้ขโมยของโคตรอันนี้ไปซื้อเห็ดขมิ้นมาเจ้าเดี๋ยวจะแกงหมูเจ้าอย่างมากินเนาะ อันนี้ยี่สิบโคนนะคะ สมศรีกระตำน้ำพริกลืมไปตะเกียใส่พริกหนุ่มใส่กระเทียมใส่หอมแล้วแต่สมศรีไม่มีหอมก็เลยไม่ได้ใส่ อันนี้จะไข่เด้อค่ะเจ้าตะไคร้ทุบใส่ลงไปเลย เพราะตะไคร้เราแจกแข็งเนาะก็เลยต้องทุบเอาไม่ได้ตำนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยเจ้า แกงจะใส่บวบกับก็กินไม่หมด อืมกินคนเดียวเนาะใส่ชูรสใส่รสดี ใส่น้ำปลาร้า ใส่เกลือแล้วแต่ คนไหนชอบกะปิก็ใส่แต่สมศรีใส่ก็ทำกับข้าวสมศรีมันชอบใส่กะปิเจ้า ถามว่ากินไหมกิน มี เอฟ ซี หลายท่านถามมาเนาะกินกะปิอยู่ถ้าตำน้ำพริกอะไรอย่างนี้กิน แต่ถ้าใส่แกงนี่ไม่ค่อยใส่ นี่เจ้าแกงเห็ดขมิ้นหรือว่าเห็ดเหลือง มันแห้งนะสมศรีก็เลยไม่ได้ไปดูนะคะแล้วก็ปลาหมึกย่างมากินข้าวด้วยกันเจ้า ในการบ้านแล้วก็ไปซื้อกับข้าวมา ไปไหนเมื่อได้เราติดลูก ลูกติด แกงเห็ดเหลืองเห็ดขมิ้นนี่กับบ้านทำบนห้องเห็ดเนี่ย จะใส่บวบกะ กลัวกินหมด สมศรีไม่ค่อยกินข้าวซ้ำเนาะ แกงเหมือนแล้วนะเนี่ย นี่นะ แกงเห็ดแพะแกงเห็ดลมเนาะ ช่วงนี้ฝนตก บ้านเฮานะ นี่มันตกสมศรีจะไปฟอเฮ็ดกะมันแห้งอ่ะ พัน มา เดี๋ยวจะอาบน้ำของสองหนุ่ม ปลาหมึกใครสนใจก็สั่งได้นะคะ เกี่ยวมือหน่อย ใส่ใบอย่างนี้ใบกลมก่อนเนาะ เหมาะ ถ้าอยู่บ้านนะ ที่นี่มันมี